สัญญาณมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราแอดมินชาวเพจภาพมุมสูงเมืองโคราชนะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นเทอร์มินอล 21 นะครับ อีก 7 วันนะครับ หรืออีก 1 สัปดาห์นะครับเทอร์มินอล 21 ก็จะเปิด ให้ชาวโคราชนะครับ ทุกท่าน ได้สัมผัสบรรยากาศนะครับ ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ความพร้อมด้านในนี่ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็กำลังตกแต่งภายในบางอย่างอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะพา คุณผู้ชมนะครับ มาดูภาพบรรยากาศ เทอร์มินอลนะครับในช่วงเย็นนะครับ กับฟ้าแสงสวยๆนะครับ ภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับจากพวกเราแอดมิน เพจภาพมุมสูงเมืองโคราชครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมไม่ได้บินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ให้แอดมินพลายนะครับเป็นคนบินนะครับ แล้วก็ แอดมินอีกท่านก็กำลังเก็บบรรยากาศด้านบนอยู่ ขึ้นไปได้สักพักแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศ สดๆเทอร์มินอลกันครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 12 นะครับ ธันวาคมนะครับ ก็ เทอร์มินอล 21 ก็จะเปิดให้ทำการในวันที่ 19 นะครับธันวาคมนะครับ ก็ตอนนี้มีความพร้อม มากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็ กำลัง พบค่ำครับ ช่วงเย็นๆบรรยากาศความสวยงามของท้องฟ้า เมืองโคราชบ้านเรานะครับ ในช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศสวยงามมากนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านบนนะครับของเทอร์มินอล 21 นะครับ หรือเทอร์มินอล 21 นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ผมก็บ้านๆเรียกเทอร์มินอล 21 ก็แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับของเทอร์มินอลยามเย็นนะครับ เป็นมหานครแห่งใหม่นะครับของเมืองโคราช โคราชบ้านเรานะครับก็มีห้างเกิดขึ้น เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์ก็เพิ่ง renovate ใหม่เปิดไปนะครับ แล้วก็ในปีหน้านะครับก็น่าจะเป็น เซ็นทรัลนะครับ ซึ่งก็มีการลงทุนหลายพันล้านนะครับ ที่มาลงทุนในบ้านเราก็ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับเทอร์มินอล ในยามเย็นนะครับ จะเห็นได้ว่า วันนี้นะครับรถก็ไม่ติดนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดชดเชยนะครับ คุณผู้ชมบางท่านก็พักผ่อนอยู่บ้านอาจจะเล่น Facebook เปิดมาเพจภาพมุมสูงนะครับ ตอนนี้เราก็ พาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศสดๆ ด้านบนของเทอร์มินอล 21 นะครับ ซึ่งเส้นทางที่จะเดินทางไปทางด้านเดอะมอลล์นะครับ ก็การจราจรก็ คล่องตัวดีนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับ
โทรศัพท์ แชร์หน่อยแชร์หน่อย เทอร์มินอลเราเปิดวันที่เท่าไหร่นะครับ แอดมินครับ
เทอร์มินอลนะครับจะเปิด ให้บริการวันที่ 19 ธันวานะครับก็จะ มีพิธีเปิดนะครับแต่ก็เป็นพิธีเปิดที่ ไม่ยิ่งใหญ่นักนะครับก็จะ soft ๆเพราะว่ายังอยู่ในช่วง การ ไว้อาลัยให้กับ สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ ก็
โทรบอกแอดมินแชร์ แอดมินอยู่หน้าคอม
<laughs>
แอดมินออฟอยู่หน้าคอมครับบอกให้แอดมินออฟแชร์
อ่า
ท่านใดนะครับที่เห็นบรรยากาศยามเย็นก็
อยู่ไหนวะ
สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ภาพบรรยากาศสวยๆ
แถวเนี้ย
ในช่วงเย็นนะครับของเมืองโคราช ที่คนโคราชอาจจะเรียกแยกนี้ว่าแยกบิ๊กซี
ที่ไหนวะ
แยกอุดรธานีนะครับ
หันมานี่ไหมก็อยู่ตรงนี้เนี่ย
หรืออาจจะเป็น ตอนนี้อาจจะมีศัพท์ใหม่คือแยกเทอร์มินอลนะครับก็
ไหนวะเขาอยู่แถว
นี่แหละโมโหแล้วนี่
ต่างๆนานาที่ พวกเราจะ
นั่นเดี๋ยว
เรียกกันไปนะครับ ด้านหน้าก็มีความพร้อมในการ
80 เมตรอ่ะสูง
ตั้งต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่นะครับ สูงไม่
ก็ไปถึงผมพี่
ต่ำกว่า 10 เมตรเลยนะฮะ
อ๋อเอ๊ะ
ภายใน เทอร์มินอลนะครับก็ มีการตกแต่ง บรรยากาศสวยงามนะครับ วันที่ 19 นะครับหลายๆท่านชาวโคราชอาจจะได้มา สัมผัสบรรยากาศจริงๆนะครับความสวยงามด้านในของเทอร์มินอล ตอนนี้ก็ทางด้านห้างก็มี ที่จอดรถด้านหลังนะครับมีทางออกทางด้านหลังนะครับ
ร่วมแค่อยู่
นี่ก็เป็น ตรงสามแยกนะฮะ
ตอนนี้แอดมินเราเดี๋ยวจะบินไปดูตรงบริเวณสามแยกนะครับว่า อีกด้านหนึ่งของเทอร์มินอลนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ
แอดมินแม่งทำงานแค่
คุณผู้ชมนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ภาพบรรยากาศ
เออลิง
สวยๆนะครับของเทอร์มินอล 21 โคราชนะครับยามเย็น ได้นะครับตอนนี้เราก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับภาพบรรยากาศยามเย็นหน้าเทอร์มินอลนะครับ
ได้โรงเรียนหรือเปล่า
เดี๋ยวที่ของพี่อยู่ข้างล่าง
จะเห็นได้ว่าถ้า เทอร์มินอลเนี่ย เปิดเนี่ยคงจะมีชาวโคราชนะครับได้มาใช้บริการ มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่เป็นมหานครของเมืองโคราชนะครับ
เยอะร้อย100กว่า
จากเนื้อที่นะครับที่เห็นของบริเวณเทอร์มินอล 21 เองก็มีเนื้อที่ที่ กว้างมากนะครับ สามารถรองรับ ชาวโคราชที่จะมา ใช้บริการได้เยอะนะครับ
ปรับปรับปรับ
อะไรตอนสูงต่างกันเยอะ
คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ภาพบรรยากาศ สวยๆนะครับใน ที่เทอร์มินอลยามเย็นนะครับ เป็นภาพมุมสูงที่พวกเรา
ความไวนู้น
ชาวแอดมิน
นู้นเลย
ภาพมุมสูงเมืองโคราชนะครับมา บินแล้วก็ไลฟ์บรรยากาศสดๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ฟ้าแล้ว
ซึ่งในเวลาค่ำคืนเนี่ย เมื่อเทอร์มินอลเปิดไฟเนี่ยก็จะมีความสวยงาม มากนะครับในเวลากลางคืน เป็นแลนด์มาร์คใหม่แห่งเมืองโคราชนะครับ บนยอดหอคอยก็ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะ จองคิวขึ้นไปใช้บริการนะครับ
ตกลงอุ๊ด ว่าไงอ่ะ
สามารถ เห็นตัวเมืองโคราชนะครับได้รอบ360องศาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็บินไปเหนือ ยอดหอคอยแล้วนะครับ
ผมอยู่คนรับอยู่ เฮ้ย
สวยงาม
เด็กกูตั้งแมนนวลแล้วนะ ตั้งแมนนวลแล้วนะ
อ้าวอยู่ไหนวะเพเบอร์
อยู่บนหัวแล้วบนหัว เทอร์มินอลแล้ว
ตั้งแมนนวลแล้วนะ
ขวาไป
ภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสูงประมาณ100กว่าเมตรนะครับ จากห้างเทอร์มินอล
เห็นมาแต่ไกลเลย ทำไมใครยืนอยู่ตรงนั้น
ดูลำไว้หน่อยพี่
ลง
จะลง
ตอนนี้ก็มีแอดมินมาเพิ่มนะครับ
ไปอยู่นู่นกี่ลำลงมาเลย
นี่ของผมนี่อันนี้ของผมเนี่ย
มี 2ลำครับตอนนี้บินไป2ลำ
นี่ผมสั่งยืนหัว
อันนี้ก็จะเป็นหน้าเทอร์มินอลนะฮะกำลังลงฮะ
ฮะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าเทอร์มินอลนะครับ คุณผู้ชมบอกว่า
แชร์ไปไหนแล้วบ้าง
อยาก
จะได้ช่วยแชร์
ไปดูใกล้ๆหน้าหอคอยครับ เดี๋ยวให้แอดมิน
เพจกลุ่มไหม
เข้าไป ใกล้ๆนะครับ
พี่หมิวไม่บินเหรอพี่
ไม่ได้เอาเครื่องมาครับ
เป็นไงฮะบรรยากาศมุมนี้ฮะ
ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ
ลองไปตรงบนหอคอยอ่ะ
เฮ้ยของใครวะ
ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเทอร์มินอลนะครับ
ไปดูวิวบนหอคอยไหม
เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูหอคอยใกล้ๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ใกล้มากขนาดไหนเพราะว่าด้านล่างเองก็มีสัญญาณกวนจากเสาไฟฟ้านะครับ
สปีดนิ่งมากเลย
ซึ่งเสาไฟฟ้าเองก็มีสัญญาณความถี่นะครับ ซึ่ง จะมารบกวน
ไม่ได้ปิด เวลาไลฟ์ต้องพูด
เครื่องบินของเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอ มืดก่อน แล้วก็รอมืดก่อน
จะทันแล้วล่ะ
ภาพบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ตอนนี้แอดมินก็กำลังจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าใน หอคอยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับเข้าไป
เฮ้ยไปเปล่า
ที่บนยอดหอคอยนะครับ ก็ จะสามารถมองเห็นวิวโคราชได้ 360 องศาเลยนะครับ
ไกลอ่ะ
แต่ว่าก็จะจำกัด ในการขึ้นของแต่ละครั้งนะครับ ไม่เกิน
พี่น้อง
30-40 ท่านนะครับ
โอเครอด
สวย
ยังไม่เปิดครับยังไม่เปิดนะครับ พอดีวันนี้เรา ได้รวมตัวแอดมินกันนะครับ มาบิน
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ดูภาพบรรยากาศเทอร์มินอลนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ก่อนที่จะเปิดภายในวันที่ 19 ธันวาคมนะครับ
อยู่ระหว่างหอคอยและภาพแบบ
เฮ้ยใครแม่งจะสอยของผมวะ เอาบิดสดด้วย
ไม่สวยดิ เห็นไหมเจ๊เห็นตรงเลย
เอ็มสามมิติ
อ้าวผมมาแล้ว สวยครับ โอ้โหบิดมือหล่อมาก บิดมือหล่อมากนึกว่าลิ้นจี่
ภายในหอคอยนะครับก็มีพื้นที่นะครับในการรองรับ จำนวน คนที่จะขึ้นไปชมนะครับภาพบรรยากาศ
F1 ดูหลังเบอร์กระจาย
แบบ 360 องศานะครับ บนหอคอยของเทอร์มินอลนะครับ ประมาณ 30-40 ท่านนะครับ แต่ว่าการขึ้นไปก็ต้องมีการจองคิวนะครับกับทางห้างนะครับ
โอ้โหดูหลังเบอร์กระจาย
ถ่ายไปเลยพี่เพื่อนเนี่ย เบอร์ตรงไหนก็ถ่ายเลย
วันนี้นะครับการจราจรของ บริเวณหน้าห้างเทอร์มินอลแล้วก็ห้างบิ๊กซีโคราชนะครับก็ ยังไม่ติดนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุด ของหลายๆท่านนะครับอาจจะอยู่บ้านหรือพา ครอบครัวนะครับไป ทานอาหาร อยู่กับครอบครัวนะครับ ก็สามารถเปิดเพจภาพมุมสูงเมืองโคราชนะครับแล้วก็หลายๆเพจนะครับที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นะครับ
โอ้คนดูเยอะนี่ คนดูเกือบ50
ด้วย
สวัสดีนะครับลูกเพจทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้พวกเราแอดมิน
สด
เพจภาพมุมสูงเมืองโคราชนะครับก็
สดนะ
พาคุณผู้ชมนะครับมาดูภาพบรรยากาศนะครับเทอร์มินอล 21นะครับในยามเย็นนะครับ ของวันหยุด
ก่อนดูคอมเมนต์คอมก่อนนะ40แล้วไป
สบายๆนะครับ
เฮ้ยยังโอเคอยู่ถือว่า
ไม่แชร์ไปในกลุ่มโคราชบ้านเองไง
กลุ่มขามถ้ากลุ่มขามนี่เยอะเลย
แชร์ไปแล้ว
โอ้โห ชัดเปี้ย
มีได้อีกงานไหม30
30
จะเปลี่ยนก่อนก็ได้แต่จะแชร์ไปแล้ว
อ๋อแชร์เหรอแชร์
เห็นได้ว่าด้านล่างก็สภาพการจราจรก็ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ก็ไม่ติดมากนักนะครับ แต่วันที่
ผมไปดูหน้าเดอะมอลล์ได้
19 นะครับธันวาก็คิดว่าน่าจะ
วิก
น่าจะมา
มีสภาพจราจรที่
แต่ถ้าเดอะมอลล์มาเนี่ยถึง
หนาแน่นเยอะพอสมควรเพราะวันนั้นก็เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ แต่ว่าทางเทอร์มินอลเองนะครับก็ได้ทำการรองรับพื้นที่ในการจอดรถนะครับทางเข้าทางออกไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับก็สามารถ เข้าออกได้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ภาพบรรยากาศยามเย็นก็สวยงามนะครับ ดูจากภาพมุมสูงที่พวกเราได้ถ่ายทอด
นิดนึง
ให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมกันนะครับ
ใช่ตี8
ขึ้นได้ทุกคนนะครับขึ้นได้ทุกคน ไม่จำกัดว่าเป็น
พอแล้วนี่ไปข้างหน้า
VIP หรืออะไรนะครับ ก็ขึ้นได้ทุกคนนะครับแต่ต้องทำการจองคิวในการขึ้นไปชมนะครับ
จะต่อแบตไหมจะได้แชร์
เปลี่ยน
นี่มันมือไลท์เลยนี่หว่า
หน้าไปแล้วถอยหลังมาหาเรามันจะได้ไม่เสีย
ขึ้นได้ทุกคนนะครับแต่
เริ่มเปิดไฟแล้วเนี่ย
เขารู้ไงว่าเรามา
ตอนนี้นะครับก็ เริ่มเปิดไฟนะครับ
เมื่อกี้โทรไปบอก
อ๋อตะกี้เห็นพี่แอดมินอีกท่านบอกว่าโทรไปบอกให้ทางเทอร์มินอลเปิดไฟหน่อยเพราะว่าพวกเราบินกันอยู่
อ๋อ
เทอร์มินอลอะไรกำลังรอเรือกันเลยวะ
เริ่มเปิดไฟแล้วเนี่ย ต้องร้อง เมื่อกี้โทรไปบอก
70 แล้วเว้ยพี่
เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะเอาเครื่อง โดรนของเราลงก่อนนะครับเพราะว่าพอดีแบตหมดแล้ว
เดี๋ยวรอเปลี่ยนแบตก่อนค่อยแชร์ไป
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามชมให้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบิน ในยามค่ำคืนอีกครั้งหนึ่งครับให้เห็นการเปิดไฟ ของยอดหอคอยนะครับเทอร์มินอล 21 โคราชบ้านเรานะครับ
ไม่อันนี้มาทำเฉย
มหานครแห่งเมืองโคราชนะครับ
อ๋อกลุ่มปาร์ตี้ใช่ไหม
คือแบบ เออ เดี๋ยวมีอีกโหมดนึงโหมด
ถ้าสมมติถ่ายแบบนี้เสร็จแล้ว
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
จิ้มเลย
หน้าหน่อยไปทางโน้นทางโน้นขวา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 ไปหาเอกหาเอกขวาขวา พ่อ
เดี๋ยวรอแชร์กัน
เปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบต
เนี่ย
แต่เดี๋ยวนู่นกำลังนั้น
เดี๋ยวยังไงขออนุญาตเปลี่ยนแบตนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ
อ่ะ ยอด
130กว่าแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแบตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ขึ้นบินอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะฮะตอนนี้ทอมิโนกำลังจะปิดไปเปิดไฟนะฮะ
อะไรจะปิดไฟ
เดี๋ยวรอภาพลากชัตเตอร์สวยๆนะครับ สักครู่สักครู่
มาแล้วโอ้โหแม่งรถวุบเลยอะ
แต่ละเดี๋ยวเขาดูถ้ากลุ่มข่าวมาเยอะ
136
คุมข่าวลงไปแล้วนี่
ฮะ
ลงไปแล้ว
อ้าว คนละมันเองเหรอ
อืม
อันเดียวกันไหมวะอ้าวแสดงว่าซ้ำแล้วเอาออก
อันเดียวกัน ตอนนี้เราก็รอเทอร์มินอลเปิดไฟนะฮะตอนนี้
เปิดแล้วเนี่ย
ก็จะเห็นได้ว่านะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าห้างเทอร์มินอล 21 นะครับ มาชมภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับเมื่อสักครู่เราก็เป็นบรรยากาศยามเย็นไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าแสงภาพบรรยากาศยามเย็นนั้นก็สวยงามมากนะครับ อยากให้คุณผู้ชม ทุกๆท่านนะครับเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงาม
มันซ้อนกันเหรอ
ในภาพมุมสูงนะครับในของเมืองโคราชนะครับที่เทอร์มินอล
ร้อย
21 นะครับ
ลงไปกลุ่มไหนแล้วบ้าง
หมู่พระราชวัดเองแค่นั้นแหละ
อย่างเดียว
200 กว่า
แชร์ซ้อนกัน
เหรอ
ไม่แชร์ซ้อนกันไม่เป็นไร
คือแล้ว
ได้แชร์หน้าโพสพี่ปะ
โอ้200แล้วเว้ย ไปอีกไหม
แชร์แล้วใช่ไหม จะได้ไม่ต้องแชร์อีก
เราพูดจะออก เราไลฟ์สดอยู่ ตอนนี้ก็ รอธงชาติใช่ไหมฮะแอดมินเอกฮะ
ฮะมีคนแอดมินด้วย
มีธงชาติด้วยเหรอครับ
ครับ
เรามีธงชาติด้วยเหรอครับ
เพราะว่า
ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิด
ยังครับยัง
ตอนนี้ก็จริงๆภายในก็มีการจัดร้านนะครับจัดบูธภายใน เทอร์มินอลนะครับตอนนี้เท่าที่ทราบมาก็แต่ว่าภายในเนี่ยการตกแต่งเนี่ยก็ แล้วเสร็จแล้วประมาณ 90% นะครับก็มียังมีบางร้านบางบูธที่ยัง ไม่เรียบร้อยนะครับ
ได้อยู่ยังสว่างอยู่
เกือบ 300อ่ะพี่
ลากชัตเตอร์ได้
หรือว่าไปกลุ่มข่าวโคราชอีกอันหนึ่งมาเปิด
มันยังสว่างอยู่นะ
ตอนนี้ท้องฟ้ายามเย็นก็ ค่อยๆลดแสงลงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เทอร์มินอลเองก็กำลังจะ ได้ทำการเปิดไฟแล้วนะครับเปิดไฟที่ยอดหอคอยแล้วนะครับ
บินเล่นนะ
กำหนดการนี่เปิดวันที่19เนาะแต่ว่า
ใช่ครับกำหนดการ
19 อย่างเป็นทางการ
เป็นทางการไหมฮะ
เป็นทางการครับเปิดวันที่19เป็นทางการแต่ยังไม่มีพิธี
ครับ
กระเลิกอะไรมากมาย
ครับ
ครับผม
เท่าที่ทราบก็จะมี ดาราศิลปินนะครับก็มาร้องเพลงนะครับ
ตามกำหนด
ซึ่งเป็นบทเพลงของพ่อนะครับก็จะเป็นการน้อมไว้อาลัยให้กับ
ใช่ใช่ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็
เอกสรุปอันนั้นเป็นซากเลยเหรอ ทำไมมันตกอ่ะ
เต้งลงมาเลย ลองรอบสองถอดออกปุ๊บใส่แบตใหม่
มัน
ขึ้นไปสักพักหนึ่งก็กะว่าไม่ร่วงแล้วขึ้นไปอีกทีเนี้ย
สัญญาณมันหลุดเหรอ
เออมอเตอร์ไม่หมุนข้างหนึ่งมั้ง
อ๋อ
เหมือนมันหยุดปุ๊บแม่งร่วงมาเลย
เอาบิดไหมเอาบิดไหม
แม่งแตกเลย
ภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับก็
วันนั้นบินเชียงใหม่
สวยงามนะครับ
โอ้คนใช้เยอะมาก
เดี๋ยวพอแสงหมดก็จะเห็นแสง